เออได้ส้มเว้ยคูณสิบไปดีไปยัง สุดยอดสุดยอดสุดยอดมาสวยจัด อ่าแล้วครับผมก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กับเกม พยัคฆ์แห่งโชคลาภนะครับผมหรือว่าไอเสืออ้วน นั่นแหละครับผมไอเสืออ้วนนะฮะตารางการจ่ายก็จะอับดูไม่ได้ชิบหายละไม่เป็นไรนะครับผม มาซื้อแค่สิบบาทเหมือนเดิมครับผมไอเสืออ้วนเรา นะครับผม เออไอเสืออ้วนเรามาละห้าบาท มาหน่อยเว้ยจ่ายกันหน่อยจ่ายกันหน่อยเสืออ้วนไอเสืออ้วนนี่ไงแล้วแถวนี้มาโอ้โห เป็นไงไอเสืออ้วน ยี่สิบสองแล้วผมขยับไปครับขยับไปครับผม ขยับไปครับผม ได้ดิแถวเนี้ยเออ จ่ายอยู่นะเสืออ้วนจ่ายอยู่นะหนึ่งร้อยโอเค ไปครับผม โอเคสวยแล้วคูณสิบด้วยไง แล้วคูณสิบด้วยไงประเด็น มีแบบว่าอิ่มๆเลย แล้วเราไปหนึ่งพันบาทว่ะเฮ้ย แล้วเราไปหนึ่งพันบาทว่ะเฮ้ย ไปต่อเดี๋ยวครับผม โอ้โห อ่ะแล้วได้ทอง ได้ทองไปหนึ่งพันบาทเออ ขยับเรื่อยๆครับผม เออเรามาสวยจัดมาสวยจัด มาแบบว่ามาสวยจัดๆเลยสองพันห้าครับผมโอ้โห แล้ววาย เข้าไปดิ
Nice.
อืมร้อยหกสิบ เบาว่ะ อ่าสวยเราไปอีกหนึ่งพันเอาสองพันเออ เออ หกร้อยหกสิบเบาว่ะเบาเบาเบา เอางี้ว่ะสิบทีไป
Nice.
สิบทีไปสิบทีไปสิบทีไป โอ้โหแล้วหน้าจ่ายส้มถ้าหน้าจ่ายแบบหน้าทองหน้าอะไรอย่างงี้นะรู้เรื่องบอกเลย แต่มันจ่ายเบาไปหน่อย เออแล้วทองมา แล้วทองมา สองพันไปดิ โอ้หน้าเงิน ถ้าได้หน้าทองมานะรู้เรื่อง สามช่อง อีกสองช่อง ช่องเดียว สวยงาม และคูณสิบเข้าไป สวยงามสวยงามอย่างนี้เรียกว่าสวยงามอย่างนี้สวยงามเลย ไปครับผม เฮ้ยไม่ออกเลยอ่ะ เออ
Yeah.
หุ้ยว่าตู่เลี้ยงจัดโอ้โห มาสวยจัดว่ะ ไปอุ้ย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 เบ็ดเยอะไป เดี๋ยวขี้แตกพอดี นะครับผมเดี๋ยวขี้แตกกันกันพอดีพอครับผมมาห้าทีสุดท้ายมา อือหื
Nice.
อ มาดอกแรกก็เข้าเนื้อละ โอ้โหตามมาด้วยดอกสอง
Nice.
เออเอาคืนหน่อยเว้ย เออแม่งเท่าทุน เออได้ส้มเว้ยคูณสิบไปดีไปยัง สุดยอดสุดยอดสุดยอดมาสวยจัด มาสวยจัดเลย เก้าพันโอเคเอาแถมให้อีกทีนึงไปแถมให้อีกที ถือว่าส้มมาสวยแล้วโอ้โหแถมอย่างงี้ไม่ ขาดช่องเดียว คือความจริงนิดนึงนึกว่าจะได้แถวยาวด้วยนะเออมันไม่ให้แถวยาวด้วยวะ นะครับผม เอาเป็นว่าพอแค่นี้ก็ดีกว่าครับผมก็ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผมก็เล่นเกมให้มีสตินะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ที่อยู่กันไป